โขงแม่ด้วนกำลังเดินข้ามถนน มีทั้งแม่พังหางทอง แม่หางสั้นอยู่ในโขงนี้ด้วยนะครับ สมาชิก ก็เกือบ 15 ถึง 17 ตัวน่าจะได้นะครับ ตรงกลางน่าจะเป็นเวหานะครับ นี่คือช่วง ไฮไลท์สำคัญครับ โอไลออนลูกของแม่พังหางทองร้องเรียกให้โขงรอ แต่ สำหรับพายกุนเชียงแล้ว การเดินเดี่ยวนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และเขาได้รับหน้าที่สำคัญในการป้องกันโขงช้างทางด้านหลัง ณ บริเวณทุ่งเขาเขียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หลังจากที่โขงแม่ด้วน หากินอยู่บริเวณดังกล่าว มาร่วม2 อาทิตย์ครับ คงมีพายภูผาเท่านั้น ที่ออกมาโชว์ตัว และเล่น อยู่ตัวเดียว ในขณะที่โขงช้างไม่สนใจ พายภูผาก็ได้แต่เล่นอยู่ห่างๆจนกระทั่งในช่วงเย็น ของวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 ช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา แม่ด้วนได้พาน้องไปหาออกมาจากในป่า ในขณะเดียวกันสีดอหนึ่งก็เดินวนเวียนไปมา ตอนนี้เดินมาถึงทุ่งเขาเขียวและกำลังจะข้ามถนน ค่อยๆข้ามแล้วครับ เกาะกลุ่มกันแน่น ตัวเล็กอยู่บริเวณกลางนะครับนี่คือพฤติกรรมของช้างป่า และที่เห็นอยู่ตรงกลางของช้าง น่าจะเป็นเวหาครับ ค่อยๆเดินข้ามถนนไปแล้วนะครับ แม่ด้วนเดินปิดท้ายครับ มีแม่พังหางทองโดนประกบนะครับ แม่ด้วนหันไปมอง นิดหนึ่งครับ นี่ครับ เพราะว่ายังมีช้างที่ตามมาไม่ทันครับนั่นก็คือโอไรออน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่พังหางทองนั่นเอง นี่ครับร้องลั่นป่าแล้วครับ ให้โขงรอด้วยนะครับ เสียงดังฟังชัดครับ แม่ด้วนก็ยืนรออยู่นะครับนี่ครับ ไม่ได้เดินไปไกลเลยนะครับ แล้วก็แม่ด้วนก็หยุดยืนอยู่ บริเวณริมถนนครับ นี่ครับท่วงท่าของแม่ด้วนครับใจเย็น สง่างามสมกับเป็นนางพญาคชสารแห่งเขาใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ได้หญ้ามาก็สะบัดเคี้ยวกินครับ แล้วก็ยืนรอ ในขณะที่โขลงช้างนั้น เดินข้ามถนนมาอย่างทุ่งหญ้าอีกแห่งหนึ่ง ของเขาเขียวครับ เดินผ่านมาแล้วนะครับนี่คือบริเวณทุ่งหญ้าของทุ่งเขาเขียว บริเวณนี้ห้าม รถยนต์หรือนักท่องเที่ยวผ่านไปนะครับสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามครับบริเวณนี้ แล้วก็มีโป่ง สำหรับให้ช้างได้กินทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านที่เดินผ่านมาและฝั่งตรงข้ามคือบริเวณนี้ครับ ยังไม่เท่านั้นครับ หนุ่มน้อยที่ได้รับบทบาทและหน้าที่สำคัญ ให้คอยดูแลช้างทางด้านหลังและยืนอยู่ไกลมาก ระหว่างหลังให้ค่อนข้างไกลเพิ่งออกมาจากแนวป่าเองนะครับ นั่นก็คือพลายกุนเชียง ทีแรกแอดมินก็คิดว่า โขลงช้างข้ามไปหมดแล้วแล้วก็มี นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ริมถนน จำนวนมาก พลายกุนเชียงจะกล้าเดินข้ามหรือไม่ โขลงช้างจะต้องรวมตัวกัน หลายตัวครับกว่าจะตัดสินใจข้ามถนน และที่ สำคัญครับ สำหรับช้างตัวเล็กอย่างโอไลออนนี่ขนาดโขลงช้างยืนรออยู่ก็ร้องตะโกนดังลั่นป่าเลยนะครับ ชี้เห็นว่าการรวมตัวของโขลงช้างป่านั้น คือความปลอดภัยจริงๆ แต่สำหรับกุนเชียงครับ หนุ่มน้อย นี่ครับน้อยจริงๆนะครับอายุน่าจะ 4-5 ปีน่าจะได้นะครับ ได้รับหน้าที่สำคัญ ในการคุ้มครองโขลงทางด้านหลังครับแล้วก็เดินมาอย่าง องอาจแบบนี้แหละครับตอนนี้กำลังจะข้ามจุดที่โขลงช้างข้ามนะครับ มาดูว่ากุนเชียงจะกล้าขนาดไหนครับ ตอนนี้ ทั้งนักท่องเที่ยวและช่างภาพต่างตั้งกล้องรอแล้วนะครับ เดินมาแล้วครับ นี่ครับ มาดมั่นจริงๆครับแล้วก็ไม่สนใจอะไรจริงๆครับนี่ครับ ข้ามแบบสบายๆเลยนะครับ ข้ามไปแล้วยังมีขู่นะครับ จุดนี้ครับหลังต้นไม้นี่แหละครับ หันกลับไปขู่นะครับ แล้วก็เดิน ตามโขงช้างไป สมกับที่แม่ด้วนไว้วางใจจริงๆครับ สุดยอดแห่งตัวตึง กุนเชียง ไม่ธรรมดาครับสำหรับ วัยรุ่น ยังเด็กด้วยนะครับ ได้รับหน้าที่สำคัญ เดินข้ามถนนมายังอีกฝั่งหนึ่งของทุ่งหญ้า ซึ่งขณะนี้โขงก็ยืนรออยู่นะครับ นี่ครับยังไม่เดินเข้าไปนะครับ สำรวจอยู่บริเวณโป่งนิดหนึ่ง จากนั้นก็ เดินเข้าไปหาโขงช้างครับตอนนี้โขงช้างก็กินอย่างสบายใจครับ ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นน้องเวหาครับ ยืนอยู่ทางด้านหลังของแม่ด้วนนะครับ แม่ด้วนก็รับหน้าที่หลายบทบาทครับ คอยเดินด้านหลังให้กับโขงช้าง โดยให้ น้องเวหายืนอยู่กับแม่พังหางทอง แม่พังหางทองก็รับหน้าที่ในการคุ้มกันภัยให้กับ น้องเวหาครับ ตอนนี้มีช้างหนุ่มคือสีดอหนึ่งนะครับ อยู่ บริเวณริมชายป่าที่โขงช้างเดินผ่านมา กำลังจะเดินตามมาครับ เป็นเหตุการณ์ช่วงสำคัญหลายช่วงนะครับสมกับการรอคอยจริงๆแม่ด้วนหันมารับกับพายกุนเชียงแล้วครับ
เนลืมเสื้อไว้กับรถป้า ฮัลโหล ป้า ออกไปแล้วเหรอ
นี่ครับ หันมามองนิดหนึ่งครับเหมือนรับรู้ว่ากุนเชียงมาถึงโขงช้างแล้วนะครับ
อ๋อ เลยรถ มันก็ยังอยู่อ่ะ เลยรถพี่ไปแล้ว
ในโขงช้างมีทั้งแม่พังหางทองและแม่หางสั้นนะครับ
เออ
ที่แอดมินสังเกตนะครับ
จะให้วาง
รวมกับแม่ด้วน
เดี๋ยวตามไปเก็บเอา
น่าจะเป็น3แม่พังที่คอยคุมโขงครับมารวมตัวกันอยู่ บริเวณทุ่งเขาเขียวแห่งนี้ หลายคอมเมนต์ถามถึงพายภูผานะครับ ไม่มีพายภูผาในโขงช้างนะครับ พายภูผาได้แต่เดินวนเวียนและออกก่อน ที่โขงช้างจะออกก่อนหน้านั้นประมาณ 2-3 วันครับ ก็เล่นอยู่ตัวเดียวครับ เป็นไปตามที่นึกคิดไว้นะครับ พายภูผาอาจจะเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็อาจจะต้องห่างออกจากโขงครับ มาดูว่าพายภูผาจะอยู่ตรงไหนของโขงช้าง ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะต้อง ออกใช้ชีวิตตามลำพัง รอชมกันครับ